เก็บบักท่านครับพี่น้องเก็บบักท่าน ฟังทางนี้สุกก่อนนะครับพี่น้องเนี่ย ฟังทางนี้สุกก่อนครับ อันนี้เป็นปลาไอ้ สองปีครับพี่น้องปลาสองปี มึงครับ <coughs> มึงครับพี่น้อง เหลืองอลามครับ สวยๆครับพี่น้อง แม่ครับพี่น้อง หมดต้นนี้พี่น้อง ลูกโตๆสวยๆ ปีนี้ตัดซ่านะครับปีนี้ตัดซ่าทุกปี มาท่วงตัด กลางมกรามันสิได้เก็บตั้งแต่ไอ เดือนกรกฎาคมครับปีนี้ตัดซ่า มามึงพี่น้อง มันหน่วยนี่ไหม เป็นตะสวรรค์ครับ เป็นตะสวรรค์ครับของพี่น้องได้เก็บไปแล้วว่าครับนี่ หน่วยมาง่ายได้พี่น้องนี่ หน่วยมาง่ายเต็มกำมือเลยนี่ ของพี่น้องได้เก็บไปครับ มึงครับนี่เป็นรุ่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 นเลยได้พี่น้องนี่ เอา ยืนหน่วยนึงครับนี่ หน่วยนี้ก็อยู่ในเนี่ยนี่ ความสูงกับพ่อดีนะครับพี่น้อง ความสูงกับพ่อดีอ่ะเอาเสานี่สิร่อง เก็บไปขายเบิ้ง มือเรียกแห้งมันครับ มือเรียกแห้งมันลูกค้าถามมาหลายมือละ ลูกค้าถามมาหลายมือละ นี่กำลังปล่อยน้ำใส่นะครับพี่น้องนี่ ปล่อยน้ำใส่ครับ เดี๋ยวจะควาน ดับเครื่องจักข้าวกัน บ่ได้เฝ้ามันน้ำมันได้ฉ่ำเกินไป ดับเครื่องแป๊บหนึ่ง นะ เก็บต่อครับพี่น้องมัน เก็บพุทราต่อดูครับ ลูกโตๆเป้งๆเลยครับพี่น้องเนี่ย เฮ้ยว่ะ สุดยอดสุดยอด ว่าแม่นสิบ่ได้ครับปีนี้พี่น้องว่าแม่นสิบ่ได้ เพราะว่ารุ่นแรกมันเป็นดอกกระเทยหลายไหม มันเป็นดอกกระเทยหลาย บ่าวทุ่งก็เลยเอา สารแปลงเพศมาฉีดแบบนี้ว้ายรุ่นสองมาบัดนี้ดกอากลากครับ รุ่นสองมาดกอากลาก รุ่นสามก็กำลังจอครับพี่น้องกำลังจอกันเลย <coughs> เนี่ย ดกบ่ดกพี่น้องเบิ่งมวยรุ่นต่อไปเด้อครับเนี่ย เป็นไงครับพี่น้องเนี่ย สามหน่วยเต็มกำมือครับเนี่ย เอาเก็บเก็บก่อนลองมึงลูกค้า <coughs> ถามหาอะไรแล้วมันนี้ไปเปิดตลาดก่อน นี่ครับ ลูกโตโตสวยๆเลยพี่น้องเนี่ย ลูกค้าถามหาอะไรไปเปิดตลาด มือเรียกเบิ้ง ผลตอบรับ กระแสตอบรับมันจะเป็นยังไงปีนี้ครับ เดี๋ยวเก็บไปส่ง ให้ ลูกกับเมียขายแล้วก็ดี กลับมาหดน้ำต่อครับกลับมาหดน้ำ หดน้ำต่ออีก นี่พี่น้องมึงเลยนี่ คือ เหลี่ยมมงๆครับ กำลังเสียบเลยครับบ่มีหนอนนะครับพี่น้องนี่บ่มีหนอน บ่มีหนอนเนี่ย เต็มกำมือครับ บ่มีหนอน นี่ครับ เปิดว่ะ สะออนสะออน ผู้ปลูกกับสะออนเนี่ยเนี่ย <laughs> เอาไปต้นอื่นครับอันนี้ ไปต้นอื่น มาทางปีมั้งครับ บูดกระแตกพี่น้องเอ้ยรองเท้าบูดกระแตก มันก็ครบอายุมันแล้วเหรอวะ ใส่มาหลายปีแล้ว มันก็ช้ำรถธรรมดา เมืองทางนี่ครับนี่ บ่ทันสุกเด้นี่รุ่นสามต่อเด้นี่รุ่นสามนี่ เพื่อน อืม นี่กำลังเสียบครับนี่ อองต้องเลยนะครับนี่ พี่น้องฮะเก็บเก็บ เก็บไปเปิดตลาดบ้างมือแรก ทึ่ง ค่ายากอัดเฟียงพี่น้องเอ้ย ทึ่งยากเก็บบักท่านบักเฟียงกันหลายปีนี่ ขอบคุณลูกค้าครับขอบคุณลูกค้าลูกค้าบักท่านกันหลาย ถาม <coughs> แตกสวดสวดบักท่านออกไปออกไปปะนะ <coughs> นี่ครับ อ่ะไปทางพี่ปะเนี่ย ลำต้นกับสุกหลายลำต้นกับพ่ท่านสุกครับพี่น้อง ธรรมดาแหละ <coughs> อืมนี่นี่พี่น้อง นี่นี่ครับ โอ้ย ตรงเลยพี่น้องเนี่ย เลี้ยงซ้ำนี่แหละก็แล้วครับกำลังเสียบนี่ เนี่ยกำลังเสียบเลยเนี่ย ลูกโตโตครับพี่น้อง โตโต ปาดพี่น้อง โตโตครับ เอาคลิปนี้จบเช่นนี้นะครับพี่น้องเชื่อหน้าพ่อกันไหมครับสวัสดีครับ